เหี้ยมึงเล่นซ่อนแอบกับแมว
กูเคยเล่นซ่อนแอบกับแมวเหรอ
ของฟู กูก็ไม่ค่อยจำไม่ได้อะเพิ่มที่แม่งอยู่ๆแม่งก็ชอบเข้าไป
โอ้
เดี๋ยว
ตอนในบ้านหลังนั้นตอนดึกอะ
กูมีมีด
ไอหมอหายไป
บ้านที่มันยังสร้างไม่เสร็จ
กูมีมีด
เออไอ้เหี้ยแล้วพวกกูเราไปนั่งหามันกัน
หมอหมอเป็นฆาตกร
อืม
ไอหมอหายไป
เหมือนเกมผี
ไอหมอหายไป
หมอเป็นฆาตกร
พิสภาพ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเข้าไปบ้านแล้วเข้าไปบ้านหลังข้างๆกูด้วยไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้วไอ้เปิม
เอ้ยกูเห็นแล้วไม่รู้ด้วยกดตัวอีแม่ง
กูหยิบมากูหยิบอุปกรณ์มาผิดอัน
อืม
ชิบหายแล้วว่ะ
โอ้
มึงไม่นี่ไอ้เหี้ยสไตล์เมื่อก่อนเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยทำเอ้ยทำไมที่เอ้ยทำไมเอ้ยไอ้เกอร์ทำไมที่หลังกูมันดังอะ
เดี๋ยว เฮียไฟดับไอ้สัตว์
เฮ้ยที่หลังมึงมันดังกันแสดงว่า
เฮียเฮียเฮีย
ไอหมอก็อยู่ใกล้แล้วไง
เฮียผีมาเฮียผีมา
เฮ้ย
เออ
ไอ้ก้า
เออมันเป็นสีเหลืองมันเป็นสีเหลือง
ขึ้นสีเหลือง เอ้ยสีเขียวแล้ว
อ๋อสีเหลือง
เฮียจอเริ่มสั่นจอเริ่ม
ชิบหายแล้วเพื่อน
สีเขียวคือสี
อะไรเกอร์อะไรเกอร์ตามมา
เชี่ยสีเหลืองสีเขียวคือปลอดภัยใช่ปะ
ใช่สีเขียวคือฆาตกรมันอยู่ไกลสีเหลืองคือเริ่มเข้าใกล้เริ่มเข้าใกล้แล้ว
สีเหลืองคือ no safe
สีแดงคือโคตรพ่อโคตรแม่ใกล้เลย
เจอกูไว้เหมา
อ่ะ
มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูอะ
เชี่ยเปิดไฟ
เทพเจ้าแห่งการซ่อนแอบ
เอ้ยอะไรเนี่ยเบเกอร์
กู
อันนี้
เหรอ
เล่นซ่อนแอบกับไอ้ปื้มสองคนกูยังทำมาแล้วเลย
เดี๋ยวดิ
เที่ยหมาวัวด้วย
เกมนี้เกมนี้ต้องใช้เสียงนะเว้ยถ้ามึงไม่ใช้ไอ้เครื่องนั้นมึงก็ต้องฟังเสียง
เออ
ที่บอกตัวไหนวะ
หัวใจดี
บอกด้วยหาทางลงไม่ได้ค่ะ
ๆใจเย็นใจเย็นเว้ยเงียบๆก่อน
เฮ้ย
กูแย่งไอ้เหี้ย
หีหมา
แล้วเกอร์ตามกูมา
ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยปื้ม กูลงล่างแล้วไอ้เหี้ย
อิเมจินกูหาทางลงไม่เจอ
ปื้ม
โอ้
คือ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอยู่กันสองคน
โอ้
แล้วเกอร์แล้วเกอร์
ในห้องกูเห็น
แล้วเกอร์แล้วเกอร์ไม่ต้องห่วง
เฮ้อเฮ้อ้
โอ แสบตาเหี้ย โอ้ดีเลเกอร์ ให้กูเห็นอะไรไม่รู้อะตรงนั้น
อะ
ไม่ใช่กู
ไอหมอแน่ๆหมอแน่ๆ
มา
เชี่ยไม่ใช่หมอไอ้ปื้มไปเราไปหาห้อง
โอเค หาชื่อ
เอาไว้เฮ้ยแบบนี้
ปิดตายปื้ม
ดูก่อน
พอดีไป
ว่ามีชื่อกันไหม
หาดิหาดิ
เราไปหาห้องปิดตายปื้มไปเราไปหาห้องปิดตาย
ไม่มีเว้ย
มึงไปหาดิไฟไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดไอ้สัตว์ ไฟไม่ต้องเปิด
ปิดครับ
ไม่ก่อนนะพี่ว่าใคร
ก็ถ่ายรูปใช้ไงวะ
ฮะใช้ตอนฆาตกรมาใกล้มันจะสตัน
ก็รู้ใช้ไงวะ สตาร์ทเองเลยอ่ะมันต้องกดปุ่มอ่ะ
ได้
กดไอ้สัตว์มันต้องกดดีตัว R เอ้ยตัว E ไอ้เหี้ยลืมไป
โอเค
หาห้องปิดตายอันนึงกูจะหาห้องไอ้
เดี๋ยววะ เรื่อง เพลเยอร์อยู่ไหน
หาห้องปิดตาย
ทำไม
อันนี้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้ได้เนี่ยปิดตายได้เนี่ย
ที่ไหนวะ
แต่มันมีอีกฝั่งนึงนะเว้ย
ไม่เป็นไร
เฮีย
เฮ้ยทำไมหัวใจเฮ้ย
ตรงทาง
เฮ้ย
เอ๊ะ ห้องอะไรวะ
โอ้โอ้โอ้ส้มแล้วส้มแล้วส้มแล้ว
แดงแล้ว อ่า
ส้มแล้ว
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เว้ยเหรอไอ้นี่ไอ้เว้ยเหรอ
ใช่ ใช่ ฉันไง
กูตายแล้ว กูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้วกูบาย
Bro
I wanna see goodbye
กูตาย
จะว่ามีใครดีคนดีนะครับ รู้สึกกูเช
แล้ว อ่าฮะ
หืม
bro bro
ไม่มี เจอแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวดูดิว่ากูใช้ฆาตกรตัวอะไรอยู่
แหวน
เฮ้ย Ghost Ghost คืออะไรวะ
ก็ได้ไงไอ้เหี้ย
Create a fake player aura ฮะ
ดีมาก
แล้วมัน equip ให้เลย เชื่อหรอวะ
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ใครเข้ามาเนี่ยอยู่ก็มีคนก็เข้ามาแอบกับเบรกเกต
อะไร เฮ้ย
ไอ้เชี่ยไม่ปิดที่เตือนเสียงด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย Predator เขา remodel ไหวปื้ม Predator remodel ไอสัตว์
มึงดูกูไว้แล้วเกอ
ฮะ
มึงดูกูไว้ดี
ได้
มีแต่คนถูกกูเลย เคยเจอสักคนหนึ่ง
เชี่ยอยู่ข้างๆเพื่อนเลยนี่หว่า
หืม
ๆพูดไปเยอะ อ้าวไอ้เหี้ย เหี้ย
นะ
เฮ้ยเฮ้ย
จะแอบก็แอบไอ้สัตว์ แม่งไอ้เหี้ย เอ้า เอ้า เออไปมึงไปมึงเปิดประตูรอจะได้กวนตีน
<laughs>
อยู่นิ่งไปมึงไงไอ้สัตว์
หัวกูล้าน
หัวโลน
ไม่ได้อยู่แถวนี้เหมือนกัน อยู่ห้องนี้ ห้องนี้ก่อน
กูได้ยินเสียงตีกลองใกล้ๆหมอเลยเมื่อกี้
โอ้โหไม่เห็นเลยโอ้
อุ้ยเหี้ยสะดุ้ง
อะไรวะ ใครปิดประตูเนี่ยต้องมีคนผ่านไป
กูอยู่ใคร
เจอแล้วเนี่ย แอบไหนหมดวะ ตรงไหน
ทำไมกูได้ยินเสียงคนเปิดตู้
หืม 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 หืม
อะไร
หืม อืม ตายแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง อีกหนึ่งอยู่ไหนวะ โอ้
เฮ้ยรอด
รอด โอ้มาอยู่ไกลเกิน อ๋อเธออยู่ในห้องนี้เหรอ
ไม่มัว เอ๊ะ
เบลเกตเบลเกตเบลเกต
เฮ้ยแอปเปิลก็รอดอะ
เบลเกตดูเสื้อกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแต่ใครใช้แฟลชจากฉัน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใครใช้แฟลช
เอ้ยไอ้เหี้ยชื่อไอ้ก้ามันคำว่าเทพเลย ไอ้ควยไอ้
Survival
โอ้
เหี้ยกูแค่อยากวันเว้น
ไอ้เปิ้มไปเราไปเปิ้มไปเราไปด้วยกันเหมือนเดิมไป
Survival
กูแค่อยากวันเว้นงั้นๆแค่นั้นเอง
ผมแค่อยาก
เดี๋ยวเวลากดใช้กล้องมันต้องถือกล้องก่อนใช่ไหม
ได้ยินเสียงเลื่อยเงี้ยเงี้ยนะได้ยินเสียงเลื่อยนี่กูกลัวนะ
ไม่กดตัว E เลยเวลามา
ใครเป็นวะ
เปิ้มไป
เหี้ยไอ้สัตว์แบบนี้ไม่รอดแน่
โอ้ มืด
เฮ้ยมันมีทางอยู่มัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีสมาชิกคนหนึ่งหายไปอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
กล้า กล้าหายไปไหน
เหี้ยเผลอกดกล้อง
อ้าว ชิบหายแล้ว
นี่มันเงินพาสซีฟไอ้ก้าแย่แล้วทุกคน
คืออะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ ไอ้ไม่
โอ้โหใกล้ๆเลย
กูไม่รู้กูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ปิดดิเว้ยปิดเว้ย
จุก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 กันไว้จุกกันไว้จุกกันไว้
ใช่
ถ้ากด ability มันจะเป็นยังไงอะ
เดี๋ยว สีเหลือง
ให้มันเปิด
ใครมันพี่ ตายกันยุดห้องละ
เฮ้ยลักเกอร์เฮ้ยเฮ้ย
กดสตาร์ทแล้วหนีได้เลย
เอ้ยเอ้ยใคร ability ของตัวนี้มันคืออะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเริ่มต้นเลยแหละ
โอ้โหมองไม่เห็น
นี่ยัดแม่ใครพูดใครพูดไอสัตว์เดี๋ยวฆาตกรมันรู้ไอ้เหี้ยโง่
<laughs>
เฮ้ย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 
ไม่น่าเลย
ไอ้เบิ้ม
เฮ้ย
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
ไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มตามมัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
อะไรอะหน้าจอกูขาวอ่ะหน้าจอกูขาวอ่ะ อะไรอะ
เว้ย
อะไรอ่ะเอาไอ้เหี้ยเว้ยไอ้เว้ยค้างไอ้เหี้ยไอ้เว้ยมันค้าง
ไอ้เปิ้มไอ้เปิ้มมานี่เร็วเปิ้ม
ไอ้เว้ยมันค้าง
ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้กล้าไว้ไอ้เหี้ยกูดีเดียว
มึงอยู่ไหนแล้ว
เมื่อกี้กูค้างเน็ตกูปิงอ่ะ
วิ่งสุดตีน
เน็ต เน็ตกูค้างกูเห็นว่ามึงวิ่งอยู่กับซี
อ่ะ
มันสับเด็ดแตกบรึนบรึนบรึน
ไป
อุ้ยสมาชิกครบเลย
เฮ้ย
ครบแล้วสมาชิกไป หาที่
แล้วมาลองหาที่กัน
ในบ้านบ้านตรงนี้บ้าน
บ้าน
ว่าอ่ะกล้องมันจะทำอะไรวะกล้องอ่ะ
ปิดไฟด้วย ถ่ายเฮ้ยถ่ายสองช็อตให้เวลาแบบนั้น
ไม่กล้องดู
ถ่ายทีละคนนะ
ไม่เปิดมาทำไม
มัน เอาจ้างมาผิดอัน
ว่าน้ำมันไรค่า
จ้างมาผิดอัน
เวยอะไรมา
เอานี่มาเหมือนดูชื่อผิด
เอ้า
ตัวอะไรวะ
ทำไมกู
ครับ
เป็นอย่างงี้อ่ะ
วางเอี้ยง
ไม่รู้
เออช่างแม่งไงฆาตกรมันก็เข้ามาได้ไหมวะ กูได้แน่ไอ้เหี้ยเนี่ยเดินมาตรงเนี้ยแล้วก็เข้าตรงเนี้ยไอ้เหี้ยได้แน่ๆไอ้เหี้ยโดนไล่สัตว์ชิบหายละ
เหี้ย ตัวนี้มันใหญ่เกินเปล่าเข้ามาไม่ได้
<laughs> มันเข้าสองคนได้ไหมเดือดรัว
เหี้ย
มาแล้ว ได้เวลาแล้ว
เชี่ยนั่นมันฆาตกรของอันนั้นนี่หว่าไอ้เหี้ยที่มันยิงลูกซองได้อะ ชิบหายแล้ว
เชี่ย
เออ
เหี้ยแล้ว
อ้าว
ต้องหาทางแล้ว
เหี้ยแล้วไงพวกกูแพ้
มาแล้ว วิ่งแล้ว
ไอ้เชี่ยนั่นมันฆาตกรที่มันยิงปืนรัวๆนี่หว่า
จะเป็นตัวล่อ ไปละจะเป็นตัวล่อทุกคนนี้
รอก็บ้าแล้ว
อุตส่าห์เป็นตัวล่อไอ้นะหมออุตส่าห์เป็นตัวล่อให้
เออ ตาย
อุตส่าห์เป็นตัวล่อให้
ไอ้เลยไอ้
ช่วยตานี้จบไวมาก
ไม่ใช่แล้วก็
เฮ้ย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
โคตรเกิดขึ้นเร็วโคตร
อ้าว เออ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูว่ากูจะเป็นสไปเดอร์แมนซะหน่อย
ฮะ
กูตายกูตายไอ้เหยียดไหมกูตาย
เก็บเงินก่อนตายเด้อมอง
เออ มองก่อนจ้องก่อน <laughs> จ้องตา
เฮ้ยแล้วเกิดสไปเดอร์แมน
เฮ้ย photo
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะมึงทำอย่างนี้กูไม่ได้
โฟโต้
แล้วคนซ้ายเหรอ
ตายรูปแล้วก็ตาย
ได้เหลือสองคน
มันบอก photo ไอ้ลักเกอร์ถือกล้องไอ้ทีตุ้มตาบอดหายไป
เฮ้ย
โอ้
โอ้ปัง
โห มันเจ็บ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  มันเจ็บ
ว้าปัง